ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย ผัดมาม่าใส่หน่อไม้ส้ม ห่วย ลองเบิ่งดูครูบา แม่นบ่บอส
แม่นครับ
เออ เอา ขั้นตอนแรกใส่หยังไป ใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อน เออ เอา
เครื่องปรุงใส่เลยบอส
เครื่องปรุงใส่บอสอะ ที่จริงสิเอิ้นว่าผัดหน่อไม้ส้มก็ได้เนาะ
แม่น
เอา บรรยากาศแลงวันอังคารครับมื้อนะ หลังจากหยุดยาวมาโดน ไปทำงานมื้อแรกเป็นจั่งใดซิก
เมื่อยแน่อยู่มื้อนี้ ของแท้อยู่
เอา หยุดตั้ง 3 วันเนาะ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ
เอาอีกก่อน
อู้ จังเป็นจัง โอ้ย มันก็เค็งตั้งแต่ผัดใส่หม้อแล้วเนาะครูบา
เออ ของแท้แล้ว
แม่นบ่บอส
แม่นครับ
เอา ใส่เครื่องปรุงลงไปโดยบอสคนหล่อนะ พี่จะบอกนะ พี่นี่เสี่ยบ็อกนะ ว่าซั่น โอ้ จั่งใดเนาะ ฝันบ่บุญอะ เอา ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ เครื่องปรุงมาม่าล่ะ ต่อไปอันใส่หยังเกาะ
ใส่มาม่า
ใส่มาม่าลงไปครับบาดนะ จังเป็นจัง เค็งเป็นเค็ง อุ้ย ที่จริงเฮาเฮ็ดแบบนี้ไปว่ามันรอบที่ 3 แล้วเนาะ
แม่น รอบนี้รอบที่ 3
เพราะว่ามันสุดเลยนะ
รอบแรกเฮ็ดบ่ได้ถ่ายครับ ไปกับพ่อเจ๊แอกเด้อ
เฮ็ดกับพ่อเจ๊แอก เฮ็ดไปแล้ว
ลืมกดกล้อง
เออ ลืมกดอัดคลิป เอา เป็นจัง
บ่ใส่พริกป่นบ่เนี่ย
ฮะ
โอ้ย ตอนนี้ก็เผ็ดพอแฮงแล้วบอส
ตอนนี้ก็เผ็ดแล้ว โอ้โห อย่าเป่า อย่าเป่าครับ
ไฟก็ได้เป่าด้วยมื้อนี้
เตาไปใส่ก็สิ
แตกแล้ว อยู่โนนสังเลย
เตากะถิ่มไว้โนนสังพุ้นบ่
แม่น
มันแตกบ่
มันแตก
เอา สำหรับผู้ที่ถามหาตากล้อง มื้อนี้ตากล้องเราบ่อยู่เนาะ
แม่น
เอา
ลาแล้ว ลาแล้ว บ่ต้องมาหรอก
สุกแล้วบ่เนี่ยซิกซ้ำนะ
สุกแล้ว
เพราะว่าเฮาลวกเส้นมาม่ามาแล้วเนาะ เอ้า ปรุงเลย
ผัดมันฮ้อน อุ๊ย
บรรยากาศค่ำๆ ครับมื้อนะ เดี๋ยวมีโอกาสสิเฮ็ดหม่องนี้ให้เป็นสตูครับ
เอาเลย เอาเลย ฮ้อน
มา
โอ้
ผัดมาม่าใส่หน่อไม้ส้มแบบเค็งๆ เนาะบอส
แม่นครับ
ผัดหน่อไม้ส้มแบบเค็งๆ บอสลั่นผม
เออ พูดเลยผัดมาม่าเนี่ย
ลืม
เออ บอสเห็นมาม่า
เออ
สิว่าผัดมาม่าใส่หน่อไม้ส้มหรือผัดหน่อไม้ส้มก็ได้
แม่น
มา พี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ อีกแล้ว ว่าสิบ่ค่ำมา ตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆ ดูเพีย
นั่งนี่ นั่งนี่
แบบเค็งๆ เลย
นั่งนี่เร็วเนี่ยไอ้
ฮะ
เนี่ย
นั่งนี่แหละ พี่น้องสิบ่เห็น เดี๋ยวมันจะหงายเงือบ
มันสินี่แหละ มันจะคว่ำ
เออ
อันนี้มันคว่ำ
เออ มันจะปิ้นเผา
มา
ลองมึงดู เป็นไง
อืม
หืม
อืม อืม
เป็นไงบอส เป็นไง
สุดยอด
สุดยอดอีหลี ลองดูสิกะ
อืม
มึงดูตากล้อง
บ่หนันเนี่ยไอ้ ข่อยบ่หนัน
บ่นัด
แม่น
ขยับเข้าไป
อืม
มาม่าก็สมอยู่แล้ว
แม่น เจอแล้วไม่สมเข้าไปอีกแล้ว
อืม
อืม
ที่จริงอ่ะเฮ็ดไปรอบที่ 3 แล้วเนาะซิกเนาะ
อืม
อยากแนะนำอยู่ อยากบอกอยู่ สูตรอีหลีครับ เมนูน่ะ มา พี่น้อง
มันสมพอดีนะ
เมนูนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นะเนี่ย
บ่อยๆ แล้วแค่นแค่น
อย่าไม่ไกลเลยเออ ดีเลย มีความส้ม มีความกรึบๆ เนาะ
ครับ
ส้มแบบว่า แล้วแต่มักส้มหรือมักบ่ส้มนะ หน่อไม้เนี่ยเนาะ
แต่นี่มันกำลังส้มพอดี ของเฮ็ดใหม่ ขาวๆ เลยนะ
แนะนำเลย เอ้า มื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังแบบเก่งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่า หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันเนาะ
หาหม่องสุดยอดกัน หม่องใดมันสุดได้นี่ บ่ต้องไม่ส้มนี่บ่สุดได้เนาะ ว้า แบบไม่บอกให้ก็คือ
สุดยอดอีหลี เอาบอส สุดยอดดู
สุดยอด